สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาดักหนูอีกแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้มาสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องก็มานำครับผม น้องดักอยู่พุ้นครับ เฮาก็มาฮอดพ่อแม่พี่น้อง น้องก็กำลังดักอยู่ครับ กับดักก็สิเป็นกับดักแบบเก่าพ่อแม่พี่น้อง เป็นกับฟันเนาะ เป็นกับฟันแล้วก็เหยื่อก็แบบเก่าพ่อแม่พี่น้อง ข้าวโพดแล้วก็ข้าวเปลือกผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มพ่อแม่พี่น้อง หมายก็หมายเก่าพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับว่าผมมาดักหม่องใดเนาะ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นนาหม่องเก่าล่ะ นาร่องเขาล่ะ ที่ผมว่า ที่ผมดักไว้แล้วก็ว่าสิมาซ้ำนะครับ สิดักเมื่อคืนล่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ สิเป็นเขาเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นนา นี่ก็สิเป็นป่ามัน ผมว่าสิเข้าไปดักทางในนำพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ น้อง เดี๋ยวเด้อ น้องก็ดักอยู่พุ้นพ่อแม่พี่น้อง พุ้นละ พุ้นละ ฟากกกล้วยไปอีก น้องมันดักอยู่พุ้นครับ ผมพามันไปเบิ่งหมายมันหั่น นะครับ บรรยากาศ มื้อนี้บรรยากาศเข้าท่าพ่อแม่พี่น้อง บ่มีลม แล้วก็ฟ้าเปิดดี มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มื้อวานก็หมานอยู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นใหม่มื้อนี้ว่าสิหมานบ่ ผมขอโตไปใส่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่แล้วเดี๋ยวจั่งสิถ่ายให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวนี่ครับ ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมฟ้าวไปใส่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันสิมืดก่อน พุ้นนะ นี่เด้อตาลเอ้ย พุ้นนะ ลูกสาว <laughs> ลูกสาวก็มานำครับผม ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมใส่แล้วแล้วเนาะ นี่ครับ ทางหลังก็สิเป็นข้าวโพดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผมย้ายหม่องมาใส่เนาะ แล้วก็หม่องเก่าที่ใส่เมื่อวาน ผมก็ใส่อยู่พ่อแม่พี่น้อง ใส่ทั้งหมดเก้าหลังพ่อแม่พี่น้อง กับดักผม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจักสามหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาลุ้น มื้อแลงจั่งมาลุ้นกันใหม่พ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> ว่าสิหมานบ่ ครับผม นี่พ่อแม่พี่น้อง เป็นป่าข้าวโพดเนาะ นี่ครับ ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งจักสามหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ นี่หลังหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่ครับหลังหนึ่ง พุ้นน่ะ ทาง โอ้ย บ่อยากกวนปานใดเนาะนะครับ มันสิลงมาทางนี้พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ผมดักอยู่นี่หลังหนึ่งครับผม เอา พามาเบิ่งหลังที่สองครับผม นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่สิเป็นทาง เป็นทางหนูเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ ออกมาจากนี่ครับเนี่ย เพิ่นสิเป็นทางไปจังซี่พ่อแม่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ทางเข้าไปในป่าข้าวโพดพุ้นครับพุ้น ทีนี้ผมก็ใส่ดักไว้นี่ครับผมเนี่ย เพิ่นสิออกมาจากนี้พ่อแม่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งใกล้ๆครับนี่ เพิ่นสิออกมาจากนี้เนาะ ผมก็ใส่ดักไว้นี่ครับผม นี่ หลังที่สองครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่ 3 กันครับ นี่ เบิ่งลูกสาวพ่อแม่พี่น้อง ไอ้นิน ไอ้ตาล ตาลเอ้ย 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 ใส่แล้วแล้ว อีหล่าเบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวพ่อถ่ายให้เบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งเนาะ ว่าพ่อดักจั่งใดนี่ นี่ครับ อยู่นี่หลังหนึ่ง นี่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หนูสิออกมาจากทางในพุ้นครับ ใส่ดักไว้นี่เนาะ เก้าหลังพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ของผมเก้าหลังพ่อแม่พี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งของน้องเนาะ มันใส่จักหลัง เดี๋ยวสิไปถามมันเบิ่งครับผม ครับ ไปกันครับพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ ทางหลังพุ้นครับ พุ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม มา เดี๋ยวผมพามาเบิ่งไอ้นี่ นี่สิเป็นกองข้าวเนาะ เดี๋ยวผมสิพาให้เบิ่ง แต่ว่าผมบ่ได้มาใส่ไว้เนาะนี่ นี่ โอ้ หนูเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ หนูอยู่ในนี่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้มาใส่ <laughs> นี่ แถวนี้มีแต่ฮอยหนูพ่อแม่พี่น้องพุ้น เข้าไปทางในพุ้นเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาใส่กันครับ สิเป็นป่าข้าวโพดนั่น เบิ่งไอ้นินกระโดดพ่อแม่พี่น้อง นินเอ้ย นินเอ้ย ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของน้องครับ อยู่ทางพุ้น ไป ไปครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปหรอก เพราะว่าย้านนี่ ย้านไอ้นินไอ้ตาลไปกวนกับดักน้องมันเนาะ ย้านไปผ่ากับดักมัน มา ออกไปถ่ายอยู่นอกพุ้นครับ เดี๋ยวจั่งถามมันเอาว่ามันดักจักหลัง เป็นจั่งใด เอาเหยื่ออิหยังครับ ไป พุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง น้องมันดักอยู่พุ้นเนาะ ผมบ่อยากเข้าไปเนาะ ย้านหมาสองตัวนี่กวนกับดักมันเนาะ ถ่ายอยู่นอกพี้ละครับ ไปกันครับ ไปถ่ายอยู่รถพุ้นครับ อ่ะ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนาร่องเขาเนาะครับ เบิ่งเด้อ นี่ครับ สิเป็นเขาล้อม แล้วก็ตรงกลางจั่งซี้ก็สิเป็น เพิ่นสิเฮ็ดเขาเนาะ แล้วก็สิเป็นไฮ่ข้าวโพดแน่ครับผม นี่เบิ่งเด้อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง พระอาทิตย์ตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ถ่าอยู่รถครับ นี่รถน้องเนาะ นั่งถ่ามันอยู่นี่ล่ะ บ่อยากเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง หมาสิกวนกับดักมันเนาะ นั่งถ่าอยู่นี่ล่ะครับ พุ้นครับพ่อแม่พี่น้อง น้องมันกำลังใส่ เหลืออยู่ห้าหลังพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มืดแล้ว <laughs> นี่ครับ สิมืดแล้ว เดี๋ยวถามใส่จักคราวก่อนพ่อแม่พี่น้อง ใส่ทั้งเบิด 19 หลังครับผม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มเนาะ ไปเบิ่งกัน นี่ทางหน้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ บ่ทำงานดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ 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 นี่ครับ นี่ <laughs> เอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาลุ้นกันใหม่ครับผม มื้ออื่นเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไป ไปครับ ไปลุ้นหลังที่สองกันครับผม ไป โอ้ หลังแรกบ่ทำงาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ มาเบิ่งหลังนี่ ผมมาใส่แก้มือครับ สิทำงานบ่ อุ้ย บ่ทำงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย มันเป็นตามีหนูออกมาแท้ใดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ้น มันจะเป็นฮูเข้าไปทางใน เป็นทางมันเข้าไปทางในครับ เออ ยังบ่ออกบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาลุ้นใหม่ครับผม นี่ มื้ออื่นจะมาลุ้นนำกันใหม่เนาะ ไป เบิ่งหลังที่สามครับผม เบิ่งหลังที่สามทำงานบ่ นี่ครับ บ่เอาขี้หญ้าบังไว้เนาะ ทำงานบ่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ให้ผมเบิ่งก่อน ลุ้นๆ พ่อแม่พี่น้องทำงานบ่ โอ้ย ยังบ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะ หนูบ่ออกแล้ววะ เฮ้ย นี่เบิ่งเด้อ เอ๊ะ ยังบ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว นี่ครับ นะ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ ฮูมันสิอยู่ทางในพ่อแม่พี่น้อง เอา สงสัยหนูยังบ่ออก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นยังมาลุ้นกันอีกครับ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น มาเบิ่งหลังนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ โอ้ เอา ทำงานบ่เนาะนี่เนาะ ทำงานบ่ ทำงานบ่ กับดักหาย กับดักหายพ่อแม่พี่น้อง กับดักหาย อุ้ย ทำงาน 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 ทำงานอยู่ครับพุ้นน่ะ เด้อเด้อ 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 อู้ มาแล้ว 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 แต้มแรกครับผม แต้มแรก นี่ มันหมานพ่อแม่พี่น้อง มันหมาน เออ มาแล้ว มาแล้ว แต่ครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ มา แต้มแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต้มแรก นี่ นี่ ได้แล้วแต้มแรก โอ้ กำลังโตงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่เห็นนะแม่เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ไกลๆ พี้เนาะ เห็นบ่ เห็นอยู่ว่าเนาะ นี่ เออ นี่ครับผม มาแล้วแต้มแรก มันหมาน มันหมานครับผม อ่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่เสียบเหยื่อก่อน เออ เสียบเหยื่อก่อน โอ้ มาแล้วแต้มแรก แต้มแรก นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต้มแรกครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไปเนาะ เป็นจั่งใด ใส่ไว้หม่องเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสิทำงานบ่ เมื่อคืนที่ว่ามันดีดแล้วมันบ่อยู่ บ่ถืกหนูพ่อแม่พี่น้อง มา ถืกบ่บัดนี้ ลุ้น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  ทำงานบ่ อุ้ย เอ้ย ทำงาน ทำงานแต่ว่าบ่ถืกหนู อุ้ย อิหยังวะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ย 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 นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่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  โอ้ มันควักดินออกมาใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเด้อ นี่ครับนี่ นี่ควักดินออกมาใหม่ๆเลย โอ้ ใส่ไว้หม่องเก่านี่หรือวะเนาะ มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับผม ไปพ่อแม่พี่น้องไป หลังต่อไปครับผม นี่อยู่ในป่ามัน เอาเบิ่งทำงานบ่ เดี๋ยวเด้อ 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 โอ้ บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ นี่ นี่ครับ บ่ทำงาน พุ้นน่ะ มันมาขวดกินมันพ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ พุ้นน่ะ นี่ครับ เดี๋ยวเด้อ นี่ โอ้ นี่ครับ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อครับ มันขาโทรศัพท์มันบ่มีไฟพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิซื้อไฟมาเพิ่ม เพราะว่ามันสิได้มีแสง แสงดีกว่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ขอโทษพ่อแม่พี่น้องก่อน เอาไว้คราวหน้า เทื่อหน้าค่อยปรับปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปพ่อแม่พี่น้อง สามหลังสุดท้ายสิอยู่คันนาคันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไป เอาเบิ่ง หมานบ่ ทำงานบ่ ทำงานบ่ อู้ ทำงาน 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 <laughs> นี่ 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 ทำงานแล้วพ่อแม่พี่น้อง อู้ โตกำลังงามครับผม ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เห็นไกลๆเนาะ เดี๋ยวมันสิผิดกฎอิหยังของเพิ่นล่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับผมเนี่ย ก็โตซ้ำโตแรกนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต้มสองครับผม มันหมาน มันหมาน เดี๋ยวผมใส่กับดัก ใส่เหยื่อก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> นี่แหละครับ ถ่ายเบิ่งแบบเก่าบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นะ มาเบิ่งหลังต่อไปพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าพุ้นน่ะ เห็นบ่ แสงไฟน้อง แสงไฟน้องมันก็ยามอยู่พุ้นพ่อแม่พี่น้อง จักมันได้จักโต เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิ่ง หมานบ่หลังนี้ ทำงานบ่ เฮ้ยโย เฮ้ยโย เอาเบิ่ง โอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าข้าวเปลือกนี่ก็มีหนูมากินอยู่ครับ เดี๋ยวเอาข้าวเปลือกโฮยไว้ใหม่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันเนาะ อ่ะ พ่อแม่พี่น้อง หลังสุดท้ายของผมเนาะ โอ้ น้องมันก็หมานอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันได้ห้าโตพุ้น <laughs> ผมได้สองโต <laughs> เอามาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ อิหยังดุกดิก อิหยังดุกดิก โอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ มันคาบข้าวเปลือกไปกินทางในเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ข้าวโพดมันบ่กิน โอ้ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาลุ้นกันใหม่ครับผม มื้ออื่นเช้ามาพ้อกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ได้เวลามายามหนูแล้วครับเนี่ย เช้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ยังผมมาผู้เดียวก่อนเนาะ น้องมันสิไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมมาผู้เดียวเนาะ ผมมายามก่อนนะ มากับไอ้นินไอ้ตาล เมื่อคืนผมได้สองโตเนาะ น้องมันได้ห้าโตพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าหมาน หมานกว่าผมเนาะ แต่ว่ากับดักมันใส่ 15 หลังครับผม ของผมใส่เก้าหลัง เก้าหลังได้สองโต น้องมันใส่ 15 หลังได้ห้าโตพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี้ เอา เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้านี่ครับ ว่าสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง สิหมานบ่ สิพอได้กินบ่ครับ อ่ะ ไปกันครับพ่อแม่พี่น้อง ไป อ่ะ พ่อแม่พี่น้อง ไปกันครับ หลังแรกเนาะ ตัวนี้สิติดกับสวนปาล์มเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่อยู่ทางหน้านี่ นี่ครับ ลุ้นๆ ยังบ่ทันได้ไอ้นั่นดอก ทำงานบ่ โอ้ย บ่มีหนูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อิหยังวะ เอ้ย กับดักอยู่อย่างเก่าเลยเบิ่งเด้อ พุ้นนะ โอ้ เอา เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สองครับผม หลังแรกบ่หมานหรอกครับ <laughs> หลังแรกก็บ่หมานแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอ้า เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮามาหา บ่แม่นว่าเฮามาเอา ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นหลังที่สองครับผม ไปกันครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ ไปกันครับ อยู่ทางหน้านี่ โอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง นี่ผมใส่หม่องเก่า ผมข้องใจพ่อแม่พี่น้องนี่ เอ้ย บ่มีหนูมาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เนี่ย <laughs> โอ้ย หลังที่สองก็บ่หมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาลุ้นหลังที่สามต่อไปครับผม ลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ไปครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ก่อนจะไปลุ้นหลังที่สามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ หาอยู่หากินครับผม หาอยู่หากินกรีดยาง แล้วก็เลี้ยงผึ้งโพงป่าพ่อแม่พี่น้อง ไป ลุ้นหลังที่ 3 กันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สองหลังยังบ่ทำงานเลย เอาเบิ่งหลังนี้ทำงานบ่นี่ครับนี่ ผมก็ใส่หม่องใกล้ๆหม่องเก่าละพ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 เด้อ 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 โอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอ้ย เบิ่งเด้อ พุ้นเด้อ ทางหนูเข้าไปทางในพุ้นครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มิดอิ่มซิมพ่อแม่พี่น้องหม่องนี้ เมื่อคืนก็บ่มีหยัง ตอนเช้าก็บ่มีหยัง โอ้ เอา ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ไอ้นินมันเปียก เปียกเบิด มันเปียกน้ำหมอก โอ้ย นินลุยแท้ นินเอ้ย พ่อยังบ่ทันได้พอโตอยู่ เบิ่ง เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกระโดดไปแล้ว นี่ครับ ผมก็ใส่ไว้ใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้อง แต่เมื่อคืนทำงานพ่อแม่พี่น้องหลังนี้ โอ้ บ่ทำงานหรอกพ่อแม่พี่น้อง ผมเห็นแล้ว เมื่อคืนนี่ได้อยู่แต่ว่า โอ้ มีหนูตัวเดียวเหรอวะนี่เนาะ แต่ว่าตอนเช้านี่บ่ทำงานครับผม มันสิเป็นฮูมันอยู่ทางใน นี่ครับ ฮูหนูพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เก็บกับดัก เก็บกับดักก่อนครับ เอาลุ้นหลังต่อไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ <laughs> ตาลเอ้ย นินเอ้ย ยังบ่ได้จักโตเลยล่ะ เออ สี่หลังแล้ว โอ้ย ใส่กับดักเก้าหลังหนึ่ง อ่ะ เก็บกับดักก่อนครับ ตาลปะ ไปปะ ปะล่ะปะ ไปนินไป ปะ ปะ ปะล่ะปะ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าหลังทางหน้านี่ผมใส่หม่องเก่าเนาะ ที่ว่าผมใส่มื้อวานนี่มันดีดแล้วก็บ่ถืก แล้วก็เมื่อคืนนี่ผมก็มายาม มันดีดแล้วก็บ่ถืกหนูคือกันพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าว่าสิดีดสิถืกบ่ สิทำงานบ่ สิได้หนูบ่ โอ้ย แนมเห็นบ่มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง หนูมันย้านแล้วเนี่ย นี่ครับ นี่ เมื่อคืนก็ดีดครับ แต่ว่ามันบ่ถืกหนูพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ใส่ไว้หม่องเก่า บัดว่ามันสิกลับมา มันบ่กลับมาจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ นะครับ ฮูหนูผม นี่ครับ ฮูหนู เดี๋ยวเด้อ นี่ อันครับ เข้าไปฮะ ตัวนี้ก็สิเป็นฮูหนูคือกันพ่อแม่พี่น้อง มันสิเป็นคลองลงมานี่เนาะ นี่คลองหนูสิลงมานี่ โอ้ เสียดายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อ่ะ ลุ้นหลังต่อไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ สงสัยหำด่างแล้วบ่ ตอนเช้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ผมใส่ไว้ในป่ามันอยู่นี่หลังหนึ่งเนาะ ลุ้นเบิ่งทำงานบ่ หลังที่ 6 แล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นตั้งแต่ไกลละ โอ้ มาเล่นมันคักบ่ มันบ่ออกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นเด้อ นี่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นฮูพ่อแม่พี่น้องนี่ เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ หนูมันฉลาดแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง มันบ่กินข้าวโพดเลย อุ้ย หลังที่ 6 แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลืออีกสามหลัง เอาเบิ่งสิหำด่างอีหลีบ่ โอ้ ตอนเช้านี่หำด่างแล้ววะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย หกหลังแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ได้พอโตอยู่ ไปครับ ไปอีกหมายหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พุ้นครับ ไปเด้อ นี่ครับ สิเป็นป่าข้าวโพดเนาะ นินเด้อ นินเด้อ มาพี้มา เหลืออีกสามหลังพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ย่านหำด่างอยู่พ่อแม่พี่น้องตอนเช้านี่ แต่เมื่อคืนผมก็ได้สองโตเนาะ ได้บ่ได้ ได้ส่ำนี้ผมก็สิลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับ เฮ็ดจั่งใดเฮามาหาเนาะ บ่แม่นว่าเฮามาเอา นะ เบิ่งบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะ หนูบ่ได้ก็เบิ่งบรรยากาศเอาพ่อแม่พี่น้อง ไปครับ ใกล้สิฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ทำงานอยู่หลังหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง สามหลังอยู่นี่เนาะ เอาเบิ่งตอนเช้าเพิ่นสิทำงานบ่ ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน เอาเบิ่งสามหลังสิทำงานบ่ หรือว่าสิหำด่างพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งเด้อนี่ หลังนี้ทำงาน โอ้ บ่ทำงานแล้วพ่อแม่พี่น้อง แนมเห็นแล้ว นี่ นี่ครับ เมื่อคืนทำงานอยู่ แต่ว่าตอนเช้าบ่ทำงานครับผม นี่ หลังนี้ก็บ่ทำงานครับพ่อแม่พี่น้อง ผมแนมเห็นแต่ไกลเลย นี่ โอ้ หลังที่ 8 ก็บ่ทำงาน เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง นี่ละ ผมก็สิใส่ มันสิเป็นคันนานี่เนาะ มันก็สิมีหญ้า แล้วก็เพิ่นก็สิกองข้าวไว้หั่น ผมก็ใส่แบบนี้ละ ใส่ไว้ใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้อง อู้ ที่นี่ นี่ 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 อู้ย หม่องนี้ผมบ่ได้มาใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู มึง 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 อุ้ย มันแห้นเมื่อคืนนี้เด้พ่อแม่พี่น้องนี่ มึงเด้อ พุ้นเนาะ โอ้ย อุ้ย ใส่ผิดหม่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ หนูมากัดต้นข้าวโพดอยู่นี่ครับ แต่ว่าผมใส่ไปพี้ โอ้ เอามาลุ้น มาลุ้น มาลุ้นหลังสุดท้ายครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง นี่ ติดป่าเลย ติดเขาเลย โอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง หำด่างอีหลีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ว้าย ไอ้ยา ไอ้ชะ ไอ้ชะ โอ้ แย่ๆ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> หำด่างเลยตอนเช้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง อ่ะ เบิ่งบรรยากาศเอา <laughs> เดี๋ยวขอตัวเก็บกับดักก่อนครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิซี้ให้เบิ่งหม่องน้องมันใส่เนาะ มื้อวานมันก็ใส่แถวนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่ไปทางในพุ้นพ่อแม่พี่น้อง ผมสิใส่อยู่ฝั่งทางพี้เนาะ ใส่คนละหม่องกัน แต่ว่ามันไปฮับลูกมัน มันสิมาทีหลังพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้ของผมก็แล้วแล้ว ผมก็สิเข้าเมือกลับเข้าไปในบ้านก่อนละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน นินเด้อ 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 มาพี้มา มาพี้ไวหล่าไว ไป ไป กลับไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไปตาลไป ไป ไป ไปเร็ว อ่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาสรุปผลงานกันเนาะ ตอนเช้านี่บ่ได้จักโตพ่อแม่พี่น้อง หำด่างพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มื้อคืนนี่ได้สองโตพ่อแม่พี่น้อง ยอดรวมทั้งหมดได้สองโต แต่ว่ามื้อวานนี่ผมก็ได้สี่โตเนาะ มื้อวานนี่ มันซ้ำกันโพดบ่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าน้องที่มานำน่ะ มื้อคืนมันก็ได้อยู่ห้าโตพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่มาเนาะ มันไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน แล้วมันสิมานำมาทีหลังพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผมมาก่อนเนาะ แล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หยังพ่อแม่พี่น้อง กะบ่เป็นหยังเนาะ เฮามาหา บ่แม่นว่าเฮามาเอาพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ ก็เวลาว่าง มื้อว่าง หรือว่ามื้อเว้นจากกรีดยาง ผมก็สิได้เฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง หลักๆ ผมสิกรีดยางเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ บ่หมานพ่อแม่พี่น้อง หำด่าง เอา จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง มักคลิปที่ผมเฮ็ดนี่เนาะ ผมสิเฮ็ด หลักๆ ก็สิกรีดยาง แล้วก็เลี้ยงผึ้งโพรงป่า เที่ยวป่า แล้วก็หาอยู่หากินนี่แหละครับ หาของกินตามฤดูกาลพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คลิปนี้บ่หมานครับ บ่หมานปานใด แต่ก็ได้อยู่สองโตพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แจ๋วคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง